ลองจินตนาการดูสิครับว่าถ้าอนาคตของประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาในปี สองพันยี่สิบหกเอ่อมันถูกเขียนไว้แล้ว ถูกทำนายไว้ล่วงหน้าหลายสิบปี โดยหญิงตาบอดชาวบัลแกเรียคนหนึ่ง คือสำหรับการเจาะลึกของเราวันนี้เนี่ยนะครับ เราไปเจอแหล่งข้อมูลที่แบบโหน่าสนใจสุดๆมาเลย เป็นบทถอดความจากวิดีโอที่เขาวิเคราะห์คำทำนายของบาบาวันกาหญิงลึกลับที่คนให้ฉายาว่านอสตราดามุสแห่งคาบสมุทรบอคานะครับ เธอเกิดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ตาบอดตอนอายุ สิบสอง แต่แต่ว่ากันว่านั่นคือจุดที่เธอได้ตาทิพย์มาแทน
ใช่ค่ะ และประเด็นที่ทำให้เรื่องของเธอมันดังขึ้นมา แล้วก็ยังอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ได้เนี่ย ก็เพราะว่าในวิดีโอเขาบอกว่าคำทำนายของเธอไม่ใช่การพูดลอยๆนะคะ มันมีบันทึกไว้เลย แล้วหลายเรื่องก็ดันแม่นอย่างไม่น่าเชื่อ อย่างที่คนชอบยกมาอ้างกันบ่อยๆ ก็คือ เรื่องเหตุการณ์ nine one one ที่เธอเคยพูดถึงนกเหล็กสองตัว จะโจมตีพี่น้องชาวอเมริกัน หรือเรื่องสึนามิครั้งใหญ่ปี สองพันสี่ การพังอาจขึ้นมาของกลุ่มไอซิส ไปจนถึงเรื่องที่อเมริกาจะได้ประธานาธิบดีผิวสีคนแรกเลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ พอพูดแบบนี้ผมก็อดสงสัยไม่ได้ คือคำว่านกเหล็กเนี่ยมันก็ดูกว้างๆเหมือนกันนะครับ มันตีความได้หลายอย่างเลย คนเรามักจะมองย้อนกลับไป แล้วพยายามหาเรื่องมาเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่หลังหรือเปล่าครับ ที่เขาเรียกว่า confirmation bias นะครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากเลยค่ะ และนั่นคือสิ่งที่นักวิเคราะห์หลายคนก็ตั้งคำถามเหมือนกัน แน่นอนค่ะว่าคำทำนายหลายอย่างมันก็คลุมเครือ เปิดให้ตีความได้ แต่สิ่งที่แหล่งข้อมูลนี้พยายามจะชี้ให้เห็นก็คือรูปแบบ และความเฉพาะเจาะจงในบางเรื่องที่มันน่าทึ่งเกินกว่าจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำทำนายที่เกี่ยวกับอนาคตของอเมริกา ในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งมันละเอียดแล้วก็เชื่อมโยงกันเป็นลูกโซ่ แบบน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
โอเค งั้นเรามาแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ เอาประเด็นที่ใหญ่ที่สุดก่อนเลย คำทำนายเกี่ยวกับผู้นำคนสำคัญของอเมริกา เขาคือใครครับ
บาบาวันก้าไม่ได้บอกชื่อตรงๆนะคะ แต่ลักษณะที่เธอให้ไว้นี่ชัดเจนมาก เธอบอกว่าผู้นำคนนี้จะไม่ได้มาจากโลกของการเมืองแบบดั้งเดิม แต่จะมาจากโลกของทองคำและการค้า ซึ่งก็คือเป็นคนในแวดวงธุรกิจความมั่งคั่งนั่นแหละค่ะ
อืม
และที่สำคัญคือเธอบอกว่าการปรากฏตัวของเขาจะท้าทายทุกความคาดหมาย เขาจะชนะการเลือกตั้งในแบบที่โพลทุกสำนักบอกว่าเป็นไปไม่ได้ ซึ่งมันก็ชวนให้นึกถึงภาพเหตุการณ์ในปี สองพันสิบหก ได้ชัดเจนมากเลยนะคะ
และไม่ใช่แค่เรื่องการชนะเลือกตั้งแบบพลิกล็อกอย่างเดียวใช่ไหมครับ ในแหล่งข้อมูลยังพูดถึงเรื่องที่เขาต้องเผชิญหน้ากับอะไรที่แบบ หนักหนาสาหัสด้วย
เมือง ซึ่งถ้ามองย้อนไปหลายปีที่ผ่านมาภาพเหล่านี้มันก็ดูสอดคล้องกันอย่างน่าประหลาด แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในคำทำนายคือ เธอบอกว่าหลังจากผ่านช่วงเวลาที่เหมือนถูกเนรเทศ และถูกประหัตประหารนี้ไป ผู้นำคนนี้จะกลับมาสู่อำนาจอีกครั้ง และปี สองพันยี่สิบหก คือปีแห่งการกลับมาของเขาค่ะ
การกลับมาครั้งนี้คือเรื่องดีหรือเรื่องร้ายครับ เขาจะมาเป็นผู้กอบกู้หรือว่าผู้ทำลายล้างกันแน่
นี่คือประเด็นที่น่าสนใจที่สุดเลยค่ะ ในแหล่งข้อมูลวิเคราะห์ว่าบาบาวานก้าไม่ได้มองเขาในฐานะผู้กอบกู้หรือผู้ทำลายเลย แต่เธอเห็นเขาเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาหรือ the catalyst เหมือนสารเคมีที่ใส่ลงไปแล้วทำให้ทุกอย่างที่เคยนิ่ง ๆ อยู่ เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและรุนแรง
โอ้
ค่ะ การกลับมาของเขาไม่ใช่จุดจบของปัญหา แต่มันคือจุดเริ่มต้นที่จะบังคับให้อเมริกาทั้งประเทศต้องหันมาเผชิญหน้ากับความจริง ความแตกแยก แล้วก็ปัญหาที่มันซุกอยู่ใต้พรมมานาน แถมยังมีคำทำนายด้วยนะคะว่า ในยุคที่สองของเขาจะมีการทรยศหักหลังครั้งใหญ่จากคนที่ไว้ใจที่สุดด้วยค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนว่า การกลับมาของผู้นำคนนี้ไม่ใช่จุดจบของปัญหา แต่เป็นแค่เสียงระฆังยกแรกของความโกลาหลที่ใหญ่กว่าเดิมอีกนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ เพราะนั่นคือสิ่งที่คำทำนายเรียกว่า the Great Fracturing หรือการแตกหักครั้งใหญ่ ภาพของอเมริกาในปี สองพันยี่สิบหก ตามคำทำนายก็คือ ความแตกแยกภายในประเทศที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ ไม่ใช่แค่การประท้วงบนท้องถนนนะคะ แต่จะลุกลามไปถึงขั้นที่รัฐต่างๆ เริ่มไม่ยอมรับอำนาจของรัฐบาลกลาง เกิดแนวคิดแบ่งแยกดินแดนอย่างจริงจัง สังคมจะแบ่งเป็นสองขั้วที่ไม่มีวันจะคุยกันรู้เรื่องอีกต่อไป
แล้วมันกระทบแค่เรื่องการเมืองอย่างเดียวหรือเปล่าครับ ความแตกแยกขนาดนั้น น่าจะส่งผลไปถึงเรื่องอื่น ๆ ด้วย
แน่นอนค่ะ มันลามไปถึงเรื่องเศรษฐกิจเต็มๆเลย คำทำนายพูดชัดเจนถึงการล่มสลายทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ เงินดอลลาร์ที่เป็นเสาหลักของระบบการเงินโลกจะอ่อนค่าลงอย่างหนักจนคนหมดความเชื่อมั่น ซึ่งพอเงินดอลลาร์สั่นคลอน ระบบการค้าโลกก็จะหยุดชะงักตามไปด้วย อิทธิพลของอเมริกาในเวทีโลกจะลดฮวบลงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
แล้วพออเมริกาอ่อนแอลง มันก็ต้องมีคนอื่นขึ้นมาแทนที่ ในคำทำนายได้พูดถึงเรื่องนี้ไหมครับ
พูดไว้ชัดเจนเลยค่ะ ว่านี่จะเป็นยุคที่กลุ่มอำนาจใหม่จะพังงาดขึ้นมาแทนที่ นั่นก็คือกลุ่ม บี อาร์ ไอ ซี เอส ที่เรารู้จักกันดี อย่างบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และประเทศอื่น ๆ ที่พยายามจะสร้างระเบียบโลกใหม่ขึ้นมา ซึ่งถ้าเรามองสถานการณ์ปัจจุบันมันก็มีแนวโน้มที่สอดคล้องกับภาพนี้อยู่ไม่น้อยเลยนะคะ
โห แค่การเมืองกับเศรษฐกิจก็หนักแล้วนะครับ แต่มันยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหม เหมือนจะเคยได้ยินว่าเธอทำนายเรื่องภัยพิบัติไว้ด้วย
ใช่ค่ะ เหมือนกับว่าไม่ใช่แค่คนทะเลาะกัน แต่ธรรมชาติก็จะเล่นงานมนุษย์ด้วย เธอบอกว่าโลกจะต่อต้านมนุษยชาติ จะเกิดพายุที่รุนแรงขึ้นแบบที่ไม่เคยเจอ แผ่นดินไหวในที่ที่ไม่เคยเกิดมาก่อน และที่น่ากลัวที่สุดคือสิ่งที่เธอเรียกแบบลึกลับว่า ไฟจากฟากฟ้า
ไฟจากฟากฟ้า ฟังแล้วขนลุกเลยอะมันคืออะไรครับ สงครามนิวเคลียร์เหรอ
ในแหล่งข้อมูลตีความไปได้หลายทางค่ะ อาจจะเป็นอุกกาบาตพุ่งชนโลก อาจจะเป็นพายุสุริยะครั้งรุนแรงที่ทำลายระบบไฟฟ้า หรืออาจจะเป็นไฟป่าครั้งหายนะที่ควบคุมไม่ได้ แต่มีอีกประเด็นที่เชื่อมโยงกับยุคสมัยเรามากๆ คือ วิกฤตทางเทคโนโลยีค่ะ บาบาวังกาพูดถึงเครื่องจักรที่คิดได้ ซึ่งมันก็คือ เอ ไอ ในปัจจุบันนี้แหละค่ะ เธอชี้ว่าเราๆปี สองพันยี่สิบหก มนุษย์จะเผชิญกับวิกฤตครั้งแรกจากการสร้างสิ่งที่ตัวเองควบคุมไม่ได้อีกต่อไป ซึ่งมันก็สะท้อนความกังวลที่หลายคนมีต่อ เอ ไอ ในตอนนี้เลย
ฟังมาถึงตรงนี้ภาพรวมของปี สองพันยี่สิบหก ดูมืดมนมากเลยนะครับ มีแต่ความขัดแย้ง ความล่มสลาย ทั้งจากฝีมือคนและธรรมชาติ ในคำทำนายมีด้านดีๆ อยู่บ้างไหมครับ
มีค่ะ และนี่อาจจะเป็นหัวใจสำคัญของคำทำนายทั้งหมดเลยก็ได้ ท่ามกลางความโกลาหลทั้งหมดนี้ บาบาวันก้าบอกว่าจะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Great Awakening หรือการตื่นรู้ครั้งใหญ่ค่ะ
การตื่นรู้ หมายความว่ายังไงครับ คนจะบรรลุธรรมกันหมดเหรอครับ
ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ แต่หมายถึงประชาชนคนธรรมดาจะเริ่มตื่นจากความหลับไหล พวกเขาจะเริ่มตั้งคำถามกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเชื่อมา ทั้งระบบการเมือง ระบบการเงิน และที่สำคัญที่สุดคือ ความเชื่อมั่นในสื่อกระแสหลักจะพังทลายลงโดยสิ้นเชิงเลย คนจะเริ่มแสวงหาความจริงจากแหล่งข้อมูลของตัวเอง
พอคนเริ่มแสวงหาความจริง มันก็น่าจะนำไปสู่การค้นพบอะไรบางอย่างใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ สิ่งที่จะตามมาก็คือ Great Revelations หรือการเปิดโปงครั้งใหญ่ คำทำนายบอกว่า ความลับที่รัฐบาลและองค์กรทรงอำนาจต่างๆ ปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้มานานหลายทศวรรษ จะถูกขุดขึ้นมาแชร์จนหมดเปลือก และที่สำคัญคือ ข้อมูลเหล่านี้จะไม่ได้มาจากสื่อใหญ่ ๆ แต่จะมาจากแหล่งข่าวทางเลือก จากเครือข่ายใต้ดิน หรือจากคนตัวเล็ก ๆ ที่รวมตัวกันผ่านโลกออนไลน์ค่ะ
แต่มันก็ย้อนแย้งในตัวมันเองนะครับ ในขณะที่คนตื่นรู้และไม่เชื่อสื่อหลัก แต่ในเวลาเดียวกันก็ต้องเจอกับข้อมูลลวง ข่าวปลอมโฆษณาชวนเชื่อ ที่มันปะปนกันจนแยกไม่ออก มันเหมือนกับว่าการตื่นรู้นี้ไม่ได้นำไปสู่ความชัดเจน แต่กลับนำไปสู่ความโกลาหลทางข้อมูลที่หนักกว่าเดิมเสียอีก
เป็นประเด็นที่คมคายมากค่ะ และในคำทำนายก็พูดถึงเรื่องนี้ไว้ชัดเจนเลย ว่าการเปิดโปงครั้งใหญ่นี้จะมาพร้อมกับความสับสนอลหม่านอย่างที่สุด เพราะข้อมูลจริงจะถูกผสมปนเปไปกับข่าวลวงจึงแทบแยกไม่ออก มันจะเป็นยุคที่ทุกคนมีความจริงในเวอร์ชั่นของตัวเอง และคำทำนายก็ทิ้งท้ายไว้เป็นปริศนาว่า ในท่ามกลางม่านหมอกแห่งข้อมูลนี้ จะมีเพียงผู้ที่หนักแน่นทางอารมณ์และจิตวิญญาณเท่านั้น ที่จะสามารถมองเห็นภาพรวมและแยกแยะความจริงออกจากความเท็จได้ค่ะ
คำพูดแบบนี้นี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ เพราะมันอาจทำให้คนคิดว่า ฉันนี่แหละที่หนักแน่นและเห็นความจริง คนอื่นโง่หมด ซึ่งมันก็ยิ่งสร้างความแตกแยกเข้าไปใหญ่อีก แบบนี้มันจะเป็นการตื่นรู้จริง ๆ หรือแค่เป็นการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายที่รุนแรงขึ้นกันแน่ครับ
นั่นคือคำถามสำคัญเลยค่ะ ซึ่งคำทำนายไม่ได้ให้คำตอบ แต่ทิ้งไว้ให้เป็นบททดสอบของมนุษยชาติ และนอกจากธีมใหญ่ ๆ ที่เราคุยกันไปแล้ว ยังมีคำเตือนย่อยๆ ที่ลึกลับและน่าสนใจอีกหลายเรื่องเลย
มีอะไรอีกครับ เล่ามาเลยครับ
อย่างแรกคือ วิกฤตรัฐธรรมนูญค่ะ เธอบอกว่าจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งจะเป็นเหมือนไม้ขีดไฟก้านแรกที่จุดชนวนความโกลาหลทั้งหมด จนสถานการณ์บานปลายถึงขั้นอาจจะต้องใช้ทหารเข้ามาควบคุมสถานการณ์ในเมืองหลวงกันเลยทีเดียว
ฟังดูเหมือนสถานการณ์ใกล้จะเป็นสงครามกลางเมืองเลยนะครับ
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยค่ะ แล้วมันก็เชื่อมโยงกับคำทำนายอีกข้อที่เรียกว่า Two Americas หรือ สอง อเมริกา ที่น่าสนใจคือบาบาวานกาบอกว่าประเทศจะไม่ได้แตกเป็นสองฝั่งตามภูมิศาสตร์ แต่จะแตกแยกกันทางตัวตนและจิตวิญญาณ เกิดเป็นสองขั้วความคิดที่อยู่ร่วมโลกกันไม่ได้ คือฝ่ายที่เชื่อในการควบคุม การสอดส่อง กับอีกฝ่ายที่ต้องการอิสรภาพ การพึ่งพาตนเอง มีประโยคเปรียบเปรยที่น่าขนลุกมากว่าพญาอินทรีจะหันปีกเข้าหาตัวเอง ซึ่งอาจหมายถึงการที่อเมริกาจะทำร้ายตัวเองจากภายในค่ะ
โห ยิ่งฟังยิ่งลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ แล้วคำทำนายแปลกๆที่เหลือล่ะครับ
มีอีกสองเรื่องที่ลึกลับไม่แพ้กันค่ะ เรื่องแรกคือ The Great Silence หรือความเงียบครั้งใหญ่ คำทำนายบอกว่าอยู่ดีๆ ระบบการสื่อสารทั่วโลกอาจจะล่มสลาย ทำให้โลกทั้งใบตกอยู่ในความเงียบงัน พร้อมกันชั่วขณะหนึ่ง
อืม
ในแหล่งข้อมูลตีความไว้สองทางนะคะ คืออาจจะเป็นการโจมตีทางไซเบอร์ครั้งมโหฬาร หรือในอีกแง่มุมหนึ่งอาจจะเป็นการหยุดพักทางจิตวิญญาณ ที่จักรวาลบังคับให้มนุษย์หยุดวิ่งวุ่น แล้วหันกลับมาฟังเสียงข้างในของตัวเองบ้าง
น่าสนใจมากครับ แล้วเรื่องสุดท้ายเหรอครับ
เรื่องสุดท้ายคือ Fire rising from the sea หรือไฟผุดจากท้องทะเล อันนี้ก็ตีความได้หลาย ๆ มาก อาจจะหมายถึงการระเบิดของภูเขาไฟใต้ทะเล สงครามเรือดำน้ำ หรือแม้กระทั่งการจงใจทำลายสายเคเบิลข้อมูลใต้มหาสมุทร ซึ่งคำทำนายบอกว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่ทำให้พันธมิตรขั้วอำนาจใหม่จากเอเชีย ก้าวขึ้นมามีบทบาทนำแทนที่โลกตะวันตกอย่างสมบูรณ์ค่ะ
โอเค พอฟังมาทั้งหมดแล้ว ถ้าเราลองประติดประต่อภาพทั้งหมดจากคำทำนายของบาบาวานกา มันเหมือนเป็นโดมิโนที่ล้มต่อกันเป็นทอดๆเลยนะครับ เริ่มจากการมาถึงของผู้นำที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ซึ่งไปกระตุ้นให้เกิดความแตกหักครั้งใหญ่ ตามมาด้วยวิกฤตเศรษฐกิจ ภัยพิบัติ แล้วท่ามกลางความโกลาหลขั้นสุดนั่นเอง ก็เกิดการเปิดโผงความจริง และการตื่นรู้ครั้งสำคัญไปพร้อม ๆ กัน
ถูกต้องค่ะ มันคือภาพของความโกลาหลที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และสารสุดท้ายจากคำทำนายของบาบาวางกาตามที่แหล่งข้อมูลสรุปไว้นะคะ มันไม่ได้เกี่ยวกับหายนะหรือวันสิ้นโลก แต่ทั้งหมดมันเกี่ยวกับทางเลือกของมนุษย์ เธอกล่าวประโยคนึงซึ่งน่าคิดมากว่า แสงสว่างจะไม่ได้ช่วยทุกคน จะช่วยแค่ผู้ที่มองเห็นมัน และเธอยังบอกด้วยว่า สงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอนาคต ไม่ใช่สงครามที่รบกันด้วยอาวุธ แต่เป็นสงครามระหว่างความจริงกับการหลอกลวง
ฟังดูเหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วมันก็ย้อนกลับมาที่ตัวของแต่ละคนเลยนะครับ ว่าท่ามกลางพายุข้อมูลและความสับสนวุ่นวายทั้งหมด เราจะเลือกเชื่ออะไร มองเห็นอะไร และจะวางตัวอย่างไร
ใช่เลยค่ะ ไม่ว่าคำทำนายเหล่านี้จะเป็นจริงหรือไม่ก็ตาม สิ่งที่มันสะท้อนออกมาคือความท้าทายที่โลกของเรากำลังเผชิญอยู่จริง ๆ นี่จึงนำมาสู่คำถามที่สำคัญที่สุดที่แหล่งข้อมูลนี้ทิ้งท้ายไว้ให้เราไปขบคิดกันต่อ ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารท่วมท้นและเต็มไปด้วยความจริงครึ่งเดียวกับเรื่องหลอกลวงที่แนบเนียนเช่นนี้ เราจะใช้เครื่องมือ หลักการหรือเข็มทิศภายในอะไร ในการแยกแยะ ค้นหาความจริง และสร้างความชัดเจนให้กับเส้นทางของตัวเอง